ก็ครบแล้วนะครับสำหรับจักรยานแล้วก็ มา ผู้เวียนภายในอำเภอโนนสะอาดของเรา ภายตำภายในตำบลโคกกลางนะครับ สำหรับ พระบรมสารีริกธาตุตำนานต้นโพประวัติศาสตร์ธรรมชาติหลากหลายอ้อยหวานละบือไกร พระบรม บ้านตำนานต้นโพประวัติศาสตร์มรดกโลก ห้าพัน ปี
ก็โตปตาโตโตโตนะโตปตา นะปตาปตานะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะเมปันเตสังโฆเมตาปฏิยาตานินะนะนะ ธรรมปัญโยสังโฆธรรมโต โมมาติยาติยา เป็นสู่เพื่อมาเป็นส่วนเป็นเมนะครับเดี๋ยวนี้นำที่ต้องเป็นมาเปิดไปให้น้ำสายติดปากของเรา มาตกกิ้งก็จะได้เหมือนกันมันที่ฝนตกก็จะได้รับผลดี มาไปตามต่อ
ครั้งหนึ่งนะครับ ต่อทั้งกล่าว
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีราชการนักเรียนนักศึกษาจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่าสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณพระบาท ที่ทรงพระราชดำริ มากกว่า สามพัน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความผาสุกมาสู่พระสงฆ์นิกรแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยา พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ในวันนี้ ในโอกาสนี้ก็ผม
สิบห้าครัวเรือน อาชีพส่วนใหญ่มีอาชีพทำระดับปานกลางคือ สองหมื่นต่อ สองหมื่นบาทต่อคนต่อปี
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับสำหรับกับผม
ระลึกนึกถึงพี่น้องประชาชนตลอดเวลา ก็อยากจะออกมาเยี่ยมยามถามข่าว จริงๆอำเภอมาก็ ห้าอำเภอ ยังไม่มีใครเวลาออกจังหวัดเคลื่อนที่ ต้อง ที่ผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก็เพราะว่าผมเพิ่งไปตรวจ นิมนต์นี้ครับแต่ยังนักเรียน ให้กับปกติ ไม่เห็นเป็นอะไรคนที่แล้ว แต่ ผมเนี่ย เพราะไอการตรวจสุขภาพ คือผมเองเนี่ยบาลเอกชนส่วนตัว มีโรงพยาบาลลองตรวจสุขภาพดู ตรวจที่คอเพื่อดูเลือดว่าเลือดเราเดิน
จักรยานยนต์พร้อมกันห้าครั้งอย่าเพิ่งกดนะครับอ่า ให้ฟังคุณครูนับนะครับฟังคุณครูนับต่อไปก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบจักรยานให้นักเรียนตำบลโคกกลางครับผมหนึ่งสองสาม ครับก็ขอขอบคุณมากมากนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนด้วยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับใช้เป็นประโยชน์ออกกำลังกายไม่ต้องไปขี่รถมอเตอร์ไซค์อะไรเต้ทำได้ไหมตัวเต้ ครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการและ พ่อค้าประชาชนและก็แขกผู้เกียรติทุกท่านมอบถุงยางชีพให้กับ ประชาชนชาวตำบลโคกกลางครับผม ลำดับต่อไปนะครับก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าและก็หมายเท้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปที่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด พ่อเมืองเมืองอุดรของเรานะครับปลูกต้นไม้เพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับตำบลโคกกลางของเรานะครับ ของเรานะครับผู้นำของเรา นะครับเดี๋ยวค่อยไปรับขอบคุณนะครับขอขอบคุณอ่อนน้ำกันนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับก็ นะครับอบตขุนแก้วนะครับ
คุณนายคะ นี่ผมกำลังปลูกไอ้อินทผลัมนะ จะแตกหรือเปล่า ปัจจุบัน นายก เอาละ ถ้าลายดอกอ้อยผมผมว่าเป็น เป็นชนะเลิศของจังหวัดเลยนะครับ สี่สี่
วันนั้นสี่เมตร
สี่เมตรนะ สามเมตรพอไหมสี่เมตรผมจะไป
สองอาทิตย์
ประมาณ
สองอาทิตย์เลยวัน
ครึ่งเดือน
กลางเดือนหน้ากลางเดือนหน้า ใหม่นั่นนี่
กลางดีแล้ว
ไปนะคะที่แนะนำว่า
เป็นวิธีการ
ที่ค่อนข้างสมบูรณ์
ทางนี้ทางนี้เด็กก็ ภาพก่อนเอาไปติดที่สวน ให้หลอดเลือดมัน หลอดเลือดวิ่งอ่ะเลือดวิ่งตาม ที่เขาเป็นชั้นเป็นชั้นสุดยอด เป็นตัวเอง ทำพวกนี้ได้ผล รวมใน สองแสนนะครับ
ด้วยนะครับ เพราะว่าโรงเรียนของเรา
แขกยกไหมยิ้ม
ดื่มน้ำแล้วรับถุงยังชีพ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ ชิมเลยคุณแม่
ระวังนี่เลยนะ เสือ นี่เลยให้เขาเห็นเลย ทำที่นี่ ไม่เป็นไร
ขอรายชื่อหมู่สองหมู่สามหมู่
เขาแจกแล้วคนรู้ เบี้ยยังชีพใช่ไหม เบี้ยยังชีพใช่ไหม จะได้ไปกินต่อ พยุง ตอนนี้เขา
เขา
นะครับจะให้มาประกาศรายชื่อ ก็ขณะนี้ท่านพ่อเมืองค่าย จากองค์การบริหารส่วนตำบลลำตะแก้วหมู่เจ็ดทองสีสี สีวรรณภูมินายเสมียนทองดีนายสุขแสงสว่างนาไซนายอ่อนที่มีคุณก็มาหาผู้ใหญ่บ้านได้เลยนะครับ หาผู้ใหญ่บ้านเลยพวกเจ้าก็ยุ่งว่า
ท่านนายอำเภอนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ บำบัดทุกข์บำรุงสุขพอสังเขปนะครับชั้น อนุบาลการรวมทั้งสิ้นสิบสองนะครับมีมีคุณภาพคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็ได้ดำเนินนะครับกิจกรรมมาตลอด
วันนี้ ปัญหาตาโตน เป็นเส้นทางเก่าแก่ มาไล่เดชา แก้ไขปัญหามีสุขภาพที่ลดภาระค่าขนส่ง